สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะ จังหวัดอยุธยา เราเข้าไปดูข้างในกันว่า มีอะไรบ้าง มีของขายเยอะไหม เหมือนเมื่อก่อนไหม หรือว่าตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนไปแล้วบ้างนะคะ ไปดูกัน
ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ มีให้อาหารหนูป้อนนมแพะนะคะ แล้วก็มีทำบุญได้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีเข้าชมเสือถ่ายรูปเสือแล้วก็ให้อาหารเสือนะคะ แล้วก็ยังมีให้อาหารช้าง นั่งช้างชมโบราณสถานก็มีนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีการแสดงด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นรอบๆนะ แล้วรอบนี้เราไม่ได้ดูนะคะ เพราะว่าเรารีบนะ เรามีธุระต่อนะคะ ก็นี่จะมีบอกเวลาการแสดงนะคะ แล้วก็ยังมีนั่งเรือด้วยนะคะ นั่งเรือชมตลาดน้ำนะคะ
วันนี้วันศุกร์ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมง ส้มตำ
ระวังนั่งได้เลยค่ะ
อืม กุ้งเผา
กุ้งเผาไหมคะเผากินฟรีๆค่ะมารวมได้นะคะ
โอ้ กุ้งเผาก๋วยเตี๋ยว หมูสะเต๊ะ
ว่าการเผื่อถูกใจค่ะหม้อแกง3หม้อร้อยค่ะ ได้หม้อได้ฝากลับบ้าน
ได้หม้อด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะได้เป็นแพ็กเกจแบบนี้ไปเลยค่ะตอนนี้มีไข่กับมีเผือกค่ะ
อันนี้มี อ๋อไม่มีให้ชิมใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะจะเป็นขนมหม้อแกงนี่แหละค่ะออกหวานๆมีไข่มีเผือกมีถั่ว
อืม น่ารัก
ได้หม้อได้ฝาเอากลับไปใช้ได้นะคะ
แล้วอันนี้อะ กุ้งอบวุ้นเส้น
ใช่ หม้อก็กลับไปตุ๋นได้ใส่น้ำพริกน้ำปลาได้ค่ะ
เป็นดินเผาแล้วมัน
ใช่ค่ะเป็นดินเผาค่ะใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะเวลากินเสร็จก็ล้างแล้วก็ใช้
แล้ว แล้วสีมันจะไม่ลอกไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่มีสีค่ะอันนี้เป็นดินแดงค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนั่นแหละค่ะหมายถึงว่าดินจะไม่
เอาไม่ค่ะเพราะว่าทางร้านเราล้างแล้วก็เคลือบมาก่อนอยู่แล้วค่ะ
อืม มีเผือก
กับมีไข่ค่ะตอนนี้
ไข่สองอย่างเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอออะไรขายดีกว่ากันนะคะ
ถ้าเผือกก็จะเป็นที่นิยมแต่ถ้าดั้งเดิมคือไข่
อ๋องั้นเอาเผือกสองเอา
ใช่ค่ะ ไข่หนึ่งได้ค่ะ
ไข่หนึ่ง สามหม้อร้อย หม้อน่ารัก อ๋อถั่วมีถั่วด้วยเหรอคะแต่ว่าหมด
มีถั่วด้วยค่ะแต่พอดีถั่วหมดค่ะ
อันนี้ชามละ15 บาทนะคะ จะเป็นไซส์ S ในร้านก็จะมี3ไซส์มี S M L อันนี้ที่สั่งจะเป็นไซส์ S ชามเท่านี้ประมาณ2คำ3คำ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อก็จะเป็นชามสีเหลืองนะคะ แล้วก็หมูจะเป็นชามสีขาว ราคาเท่ากันค่ะ อันนี้เป็นแคบหมู น่ารัก จะลองกินแบบไม่ปรุงก่อนนะ ลองเส้นเล็กก่อน ไม่เผ็ดมากนะคะ ไม่ปรุงก็ได้อยู่ แต่ว่า ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มเอา แล้วเดี๋ยวจะลองกินแบบเติมแคบหมู ก่อนนะ บนโต๊ะเขาก็จะมี แคบหมูแบบไร้มันแบบนี้ด้วยนะ แต่ว่าแบบพี่ของร้านก็จะเป็นแบบนี้ แคบหมู
ค่ะ แต่ว่าจะเป็นห่อละ10 บาท
อร่อย
แต่ว่าถ้าลูกค้าจะมาล้างขาหรือล้างมือตรงนี้ได้นะคะ
สำหรับสาวๆตัวเล็กๆก็ สามถ้วย4ถ้วยกำลังโอเค แต่ว่าสำหรับนี้ถ้าเกิดหิว 5ชาม 6ชาม ประมาณนั้น อันนี้วุ้นเส้นนะคะ เส้นก็ประมาณ คำหนึ่งเลยอะ คำใหญ่ๆ1คำหมดแล้ว สวยมาก จริงๆไม่ต้องปรุงก็ได้นะ แต่ถ้าเรากินเผ็ดมากก็ใส่พริก145ใช่ไหม
这是猪肉。
เนื้อหมู
怎么炸的这么
อร่อยอ่ะ
就感觉炸的像面。啊，你要不说这是肉，我就以为是
猪肉。
啊。
<laughs> อร่อย อิ่ม อิ่มไหมคนละ3ชามกำลังดีนะคะ แต่ว่ายังได้อยู่ อุ้ยดูนี้ดิ อันนี้ตุ๊กตากระดาษสมัยเด็กคือต้องมีทุกคอลเลกชันอะมีแบบทุกแบบเลยอะ แต่ว่าเมื่อก่อนซื้อประมาณ2 บาทหรือ5 บาท ตอนนี้10 บาทนะ น่ารักนะ <laughs> ซื้อที่กรุงเทพ60 บาท น่ารัก อันเล็กเท่าไหร่คะ25แล้วอันใหญ่อะคะ อ๋อ อ๋อ เล็กจะแพงกว่าใหญ่ อันละ25 บาท เล็กก็25 บาท ใหญ่ก็25 บาท น่ารัก โอ้ดีอะ เย็น ตอนนี้เราก็เดินกันหนึ่งรอบแล้วนะคะ ประมาณกิโลครึ่งนะคะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปกินไปดูของไปไม่เหนื่อย แล้วก็ตอนนี้กำลังกลับแล้วนะคะ ของฝาก เยอะนะคะ ซื้อไปฝากเพื่อน แล้วก็มีที่จอดรถฟรีนะ แต่ว่า ร้อนหน่อย ไม่มีหลังคา โอเค เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันต่อนะคะ สำหรับที่นี่ก็ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะ คนไทยเข้าฟรีค่ะ แล้วก็ต่างชาติคนละ200 บาท โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย